ไอเทมรองเท้าเพื่อสุขภาพราคาดีทั้ง cute และ cool ต้องนี่เลย รองเท้าแบรนด์ Truffle สไตล์ Japanese เขามีหลายรุ่นให้เลือกเลยนะ สีสันสวยงามสะดุดตาสุดๆ รุ่นที่ฮิตกำลังนิยมต้องยกให้รุ่นนี้เลย Cushy Walk ส่วนสีที่ขายดีจะเป็นสีขาวและสีดำ match ง่ายได้ทุกลุคเลย หรือใครที่อยากได้รองเท้าแบบ everyday look แนะนำ Souffle รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ใส่สบายรับรองนุ่มเหมือนแพนเค้กซูเฟล่เลย ส่วนรุ่น Lady Walk ก็สวยไม่แพ้กัน เนี่ยโดนตกทุกสีเลยอะเราชอบรุ่น Bow Loafer มาก รู้สึกเหมาะกับสาวๆ ใส่แล้วมินิมอลน่ารัก match ชุดไหนก็ได้หมด ยังมีรุ่นอื่นๆ ให้เลือกช็อปอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น City Loafers Classical Loafers
Hipstar
และรุ่น Simply Walk รับรองว่าพื้นนุ่ม หนา ทนทาน ใส่แล้วดูเท่ cool chic แน่นอน พิเศษซื้อรองเท้า Truffle Design by Japan ทุกรุ่นรับไปเลยกระเป๋าผ้าแบบนี้ นอกจากนี้ยังแถมกระเป๋าถัก cute ๆ อันนี้ด้วย
เราอยู่กันที่ Pop Event ที่ชั้น สี่ Central World
สามารถเข้ามาดูโปรโมชั่นและช็อปกันได้ทุกสาขาที่
Loft ชีวิตดี by เอส ซี จี Safe Drug สยามทาคาชิมายา
Firster Online Health Choice และ Let's Relax Onsen Spa กันได้เลย
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ at Truffle Footwear
รีบมาช็อปกันด้วย